สวัสดีครับพบกับข่าวต้นชั่วโมง สิบหกนาฬิกานะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุกระบวนการยุติธรรมของไทยเป็นไปตามหลักสากลไม่มีใครสามารถก้าวก่ายได้ขณะที่พนักงานสอบสวนคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษรายงานก็รายงานความคืบหน้าให้กับนายกรัฐมนตรีได้ทราบอย่างต่อเนื่องครับ พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษซึ่งหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยในการทำคดีของตำรวจว่าประเทศไทยมีสิทธิสภาพนอกอาณาเขตและกระบวนการยุติธรรมของไทยเป็นไปตามหลักสากลไม่มีใครสามารถก้าวก่ายได้แต่หากเกิดความไม่สบายใจหรือมีข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นทางการเมียนมาอังกฤษ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือญาติผู้เสียชีวิตก็สามารถสอบถามหรือเข้ามาสังเกตการได้ขณะที่ตำรวจที่ทำคดีก็รายงานต่อนายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องและยืนยันว่าไม่หนักใจเพราะการสืบสวนพยานหลักฐานต่างๆมีความสมบูรณ์ส่วนที่ผู้ต้องหากลับคำให้การถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ครับ ทหารตำรวจสระแก้วบุกยึดสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ในโกดังของนายทุนรายใหญ่ในอำเภออรัญญประเทศได้ของกลางมูลค่าหลายล้านบาทครับ ร้อยเอกบุญช่วยนภาโชติผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์สี่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารกรมทหารพรานที่สิบสองกองกำลังบูรพาร่วมกับตำรวจภูธรคลองลึกและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วบุกเข้าตรวจค้นโกดังเก็บสินค้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดวินายาอิมปอร์ตเอ็กปอร์ตเลขที่เจ็ดสิบเก้าหมู่ที่หกบ้านโนนสังตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่าได้รับความเดือดร้อนจากการเลือกปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศที่จับแต่ชาวบ้านแต่ไม่จับนายทุนรายใหญ่ที่ลักลอบนำสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จากฝั่งเขมรเข้ามาส่งในตลาดโรงเกลือซึ่งจากการตรวจตรวจค้นนะครับพบสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ทั้งรองเท้ากระเป๋าถือสตรีและชุดกีฬาบรรจุอยู่ในกระสอบห้าสิบเจ็ดกระสอบมูลค่าหลายร้อยล้านบาทโดยนางดวนพรแย้มบางยางผู้เป็นเจ้าของนะครับสามารถหลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่จึงตามค้นตามจุดตรวจต่างๆเพื่อสกัดจับไม่ให้หนีไปฝั่งกัมพูชาครับ ปิดท้ายช่วงนี้กันที่ข่าวกีฬานะครับนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นชาวโครเอเชียไม่พอใจคำตัดสินไล่ต่อยกรรมการจนน็อกครับ เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นในวงการมวยสากลสมัครเล่น รายการชิงแชมป์เยาวชนทวีปยุโรป หรือ European Youth Boxing Championship ที่กรุงซาเกร็บประเทศโครเอเชีย เมื่อวิโดลอนกานักมวยชาวโครเอเชีย ไม่พอใจคำตัดสินของกรรมการ หลังจากที่สั่งยุติการชกและตัดสินให้อันกรีดาร์บานิอูลิส นักชกชาวลิทัวเนีย ที่ชกในมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ อาร์ เอส ซี เนื่องจากกรรมการมองว่าลอนกาไม่อยู่ในสภาพที่ชกต่อไปได้ จากนั้นกรรมการสั่งให้ทั้งคู่ถอดนวม ก่อนเตรียมจะชูมือให้บานิลูอิส แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อลอนกาที่ระงับอารมณ์ไม่อยู่ ปล่อยหมัดใส่กรรมการผู้ห้ามบนเวทีชุดใหญ่ จนกรรมการรายนี้ร่วงลงนอนกับพื้น ก่อนลอนก้าจะโดนพี่เลี้ยงดึงเข้ามาจากเวที และวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วครับ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมง สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับ วันนี้วรพัฒน์พัทยากุล สวัสดีครับ
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด ยี่สิบหก ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา